มาแล้วค่ะ คอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลครรภ์รุ่นที่ 6 หากคุณเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์มือใหม่ ยังขาดความรู้ประสบการณ์ในการตั้งครรภ์แล้วอยากมีผู้เชี่ยวชาญผู้รู้คอยให้คำแนะนำปรึกษาตลอดเวลาดุจญาติมิตร ด้วยโค้ชทำงานด้านแม่และเด็กมายาวนานมากกว่า 25 ปี และจากการเปิดคอร์สคุณแม่ดูแลครรภ์ผ่านมาแล้วทั้งหมด 5 รุ่น ทำให้เข้าใจปัญหาอาการที่เกิดขึ้นกับคุณแม่ตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านร่างกายหรือปัญหาด้านจิตใจ หากคุณแม่ตั้งครรภ์อยากมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาตลอดเวลาคอยให้คำปรึกษาอย่างละเอียดดุจญาติมิตรคุยกันแบบพี่ๆน้องๆ คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถสอบถามหรือว่าสมัครเข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลครรภ์รุ่นที่ 6 นี้ได้เลย ซึ่งในคอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลครรภ์รุ่นที่ 6 นะคะ จะมีสอนเป็นวิดีโอไว้ให้ความรู้ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์จนถึงคุณแม่คลอด ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดมีด้วยกันทั้งหมด 9 บทนะคะ เช่น การปฏิบัติตัวตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ไตรมาสที่ 1 ไตรมาสที่ 2 ไตรมาสที่ 3 การดิ้นของลูกแล้วก็การนับลูกดิ้น ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์ การที่คุณแม่ตั้งครรภ์มีโรคประจำตัวต้องปฏิบัติอย่างไร การเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมของสำหรับการไปคลอดที่โรงพยาบาล ซึ่งคุณแม่หลายๆท่านก็มีความวิตกกังวล การคลอดธรรมชาติข้อดีข้อเสีย การผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์ ระหว่างการคลอด หรือหลังคลอด สิ่งที่เราควรจะรู้แล้วก็ควรจะป้องกันได้ ซึ่งคุณแม่ตั้งครรภ์ที่เครียดนะคะ แล้วก็อยากมีผู้เชี่ยวชาญผู้รู้นะคะ คอยให้คำปรึกษาตลอดเวลาเนี่ย คอร์สนี้จะเหมาะกับคุณแม่ตั้งครรภ์มือใหม่มากๆ ซึ่งถ้าคุณแม่ท่านไหนสนใจนะคะ ช่วงนี้จะเป็นราคาโปรโมชั่น ปกตินะคะ ค่าคอร์สจะคิดเดือนที่ยังไม่คลอดเดือนละ 300 บาท สมมุติคุณแม่อีก 4 เดือนคลอด ก็จะคิดราคา 1,200 บาท แต่ถ้าคุณแม่สมัครเข้ามาวันนี้จนถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2563 ราคาโปรโมชั่นจะคิดเดือนที่ยังไม่คลอดเดือนละ 250 บาท เช่น อีก 4 เดือนคลอด คุณแม่จากจะต้องจ่าย 1,200 ก็จ่ายแค่ 1,000 บาทแค่นั้นเอง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสนใจสมัครเข้ามาในคอร์ส สามารถทักเข้ามาได้ใน inbox นี้ แล้วพบกันในคอร์สค่ะ